สวัสดีค่ะเพื่อนๆยังอยู่กับป้าใช่ไหมคะป้านกซ่าพาซิ่งยู
หลังจาก
ป้าชื่นชมความงามของวัดภูมินทร์และภาพวาดกระซิบบรรลือโลกแล้วเราสองคนเดินเท้าต่อไปที่วัด Phrathat Chang Kham Worawihan ค่ะ
เรากำลังจะลอดอุโมงค์พุทธเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงตามพระราชดำริของสมเด็จพระสังฆราชนะคะ เนื่องมาจาก ความสูงของอุโมงค์ไม่รองรับคุณตินตินนะคะ เพราะว่าเธอสูง 190 กว่า ป้าเลยต้องเดินคนเดียวนะคะ มาค่ะ เดินเล่นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมภายในวัดกันค่ะ
รอบๆทางเดินเข้าวัดตกแต่งสวยงามมากค่ะ เดี๋ยวป้าจะชวนเพื่อนๆเข้าไปไหว้พระในพระอุโบสถกันนะคะ ต้องรีบๆเดินสักหน่อยร้อนดูเหม่งป้าได้เลยค่ะ และที่สำคัญป้าสวมมาร์ค2อันค่ะ มาค่ะไปไหว้พระกัน วัด Phrathat Chang Kham Worawihan เดิมชื่อวัดหลวงกลางเวียง ตั้งอยู่ตรงกันข้ามพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติภายในเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ เป็นเจดีย์ที่ได้รับอิทธิพลทางด้านศิลปะสุโขทัยนะคะ เราสองคนเดินอ้อมไปด้านหลังของวัด และก่อนที่จะออกจากวัดพระธาตุช้างค้ำในวันนี้ ป้าและลุงก็ไม่ลืมที่จะเข้าไปกราบไหว้ขอพรจากพระเจ้าทันใจค่ะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนมีความสุขกันทั่วหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ ป้านกซ่าพาซิ่งยูฮู